ท่านที่เกิดในวันศุกร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้ดวงชะตาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงดีนะครับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาว่าดวงดีนะครับมันมีดีแล้วก็มีต้องระวังนะครับเอาเรื่อง เอาเรื่องดีๆก่อนดีกว่านะครับแหมจะได้ชื่นใจนะครับช่วงนี้ครับอะไรที่ติดขัดนะครับในช่วงที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ก่อนนะครับโอเคนะสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีจะราบรื่นขึ้น มีข่าวดีๆนะครับในสิ่งที่คุณทำหรือรอคอย ถ้าเดือดร้อนจะมีปัญหามีตัวช่วยหรือมีคนมาช่วยกันนะครับ อะไรที่คุณแบบคิดแล้วก็เครียดหรือกังวลนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้นี่คือจุดเด่นเลยนะถือว่าฆ่าไม่ตายนะครับเออสัปดาห์นี้ใครก็ทุบคุณไม่ลงนะแล้วก็ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับมันเป็นดวงที่ศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ว่าถ้ามีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนหรือเรื่อง เรียกว่าแบบเร่งด่วนนะครับหรือทุกข์ร้อนใจอะไรที่ปุบปับฉับพลันนะครับ เดี๋ยวแก้ได้นะครับ ขอเวลานิดนึงนะจริงๆคนเกิดวันศุกร์นี่ไหวพริบดีการแก้ปัญหาเด่นการวางแผนดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดปัญหาอะไรเข้ามาบางครั้งตัวเราเองนะครับช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ บางทีใช้ไว้บานใครเราก็ปากหนักไม่ค่อยชอบนะครับคนเกิดวันศุกร์นี่ไม่ค่อยชอบใช้ใครนักโอเคครับประการต่อมานะฮะท่านที่ เรียกว่าข่าวดีอีกอย่างครับคือเรื่องของการงานครับในช่วงนี้นะครับดาวการงานโดดเด่นคือการคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าคุณกำลังทำสัญญงสัญญาอะไรก็ตามนะฮะเออสัปดาห์นี้มันมีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นสมมติว่าคุณตั้งใจครับ จะยื่นหนังสือยื่นเอกสารยื่นวีซ่ายกตัวอย่างนะฮะ หรือทำอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ผมพูดนะครับเพราะว่างานแต่ละคนแตกต่างกันไง งานแต่ละคนนี่บางทีงานมีเป็นหมื่นเป็นแสนอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่เกิดในวันศุกร์นะครับก็ให้รู้ว่างานที่ทำเนี่ยมันมีความคืบหน้านะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือผลงานค่อนข้างพอใจนะครับทีนี้ครับมาดูเรื่องของขมบ้างเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็เรื่องของหวานไปแล้วนะฮะ เอาขมนิดนึง ช่วงนี้ระวังมันมีศัตรูในที่ทำงานนะครับ หรือคนคิดร้ายคิดไม่ดีหรือคนแบบพูดไม่เข้าหูนะบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่แบบตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราแหละ แต่พูดอะไรมานะครับไม่เข้าหูแล้วก็ทำให้เราไม่สบายใจได้นะครับหรือบางทีนะครับอาจจะพูดมาทางโซเชียลนะครับอืม เพราะฉะนั้นอย่าอย่าต่อกรนะครับใครที่พูดอะไรแบบแซะเราช่างเขานะฮะบางทีมันโผล่มาทางโซเชียลนะครับก็เจอเรื่องนี้คืออะไรก็ตามที่จะทำให้เราหงุดหงิดใจนะครับทั้งทางตรงก็คือเจอกันตัวตัวเนี่ยนะ ส่วนทางอ้อมก็คือแซะเรานะครับทางสื่อทางโซเชียลหรือว่าอะไรก็ตามที่อ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะครับให้ปล่อยผ่านนะครับพยายามนิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่าคุณจะเจอเรื่องที่ อ่านแล้วไม่สบายใจ หรือได้ยินแล้วไม่สบายใจ หรือฟังหรือดูแล้วไม่ครับไม่สบายใจนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เพราะว่ามันก็ลดลดโซเชียลลงบ้างก็ดีนะครับไม่งั้นมันจะเจอพวกพวก toxic พวกเหมือนยาพิษนะฮะเข้าไปในสมองเรานะครับในช่วงสัปดาห์นี้มากเป็นพิเศษนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดนะครับงุนง่านมีความเครียดแฝงนะครับแล้วก็จิตตกแล้วก็เดี๋ยวอารมณ์ซึมเศร้าได้นะครับมันเป็นผลพวงตามมาได้นะครับฉะนั้นแปลว่าสื่อนะครับในช่วงนี้คุณเบาๆเพลาๆลงแล้วก็ใครที่พูดไม่ดีกับคุณนะครับ ให้อภัยได้ก็ให้อภัยหรือไม่ก็ข้ามผ่านได้ก็ข้ามผ่านไปนะครับปล่อยเขา บ้าบอไปอยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ค่อยๆย่อยสลายเองถ้าเราไม่ตอบโต้นะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับ มันมีดวง เกี่ยวกับ เรียกว่าคนช่วยเหลือนะครับหรือว่าแฟนช่วยเหลือนะครับถ้าคุณเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจหรือมีความทุกข์กังวลใจก็ตามนะครับเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกข้อดีคือมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการงานด้วยนะครับ เขาเรียกว่ามีแฟนช่วยเหลือเรื่องงานนะทราบว่าถ้าเราแบบมีแฟนนะแล้วเครียดวิตกกังวลเนี่ยนะครับปรึกษาหารือแฟนครับเพราะว่ามันเป็นดาวตัวช่วยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เขาก็จะช่วยเหลือในเรื่องที่เราต้องการนะครับพอได้อยู่นะครับประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับ มันมีดวงในช่วงนี้ครับโชคฟุกฟุกนะครับ บางคนก็นึกถึงแต่เสียงเสียงโชคเสียงดวงนะฮะแต่ ผมนึกถึงนะครับบางคนค้าขายก็จะขายดีนะครับหรือบางคนถ้าตั้งใจครับเนี่ยอยากจะคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองแล้วก็ตามครับเนี่ยคือมันก็เป็นโชคอย่างครับฉะนั้นสิ่งใดที่คาดหวังนะครับบางทีมันจะมาเป็นเงินก็ได้เป็นทรัพย์สินก็ได้เป็นยอดรายรับนะครับที่เราชื่นใจก็ได้มีตัวเลขหรือว่ามีคนให้ของหรือว่าได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับแสดงว่ามีโอกาสนะครับในเรื่องของเงินเรื่องของรายรับเรื่องของอะไรที่พิเศษพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับโอเคนะเออว่าช่วงสัปดาห์นี้ดวงดีนะ และอุปสรรคมีตามปกตินะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอุปสรรคเรื่องคนอุปสรรคเรื่องงานอุปสรรคเรื่อง ค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับมันมีตามปกติครับผมไม่ได้เล่าให้ฟังนั่นเองฮะเพราะว่า มันก็เจอแบบนี้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องอะไรดีๆที่ทำให้เราชื่นใจหรือใจฟูเนี่ยมันก็ทำให้เราน่าจะน่าฟังกว่านะครับโอเคมาดูเลขมงคลครับมีดังนี้หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้าแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขแปดสีถูกโฉลกครับมีสีดำขาวแดงน้ำเงินแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือสีเขียวนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพุธกับวันศุกร์วันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภครับนะฮะสัปดาห์นี้ clear and clean นะครับ ห้องน้ำนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้สบายเรียกน้อยก็ทำความสะอาดบ้างอะไรที่ไม่ใช้ออกไปนะครับมันจะไปกระตุ้นโชคลาภเรานะครับโอเคฮะ จบครับขอให้โชคดีความสุขครับสวัสดีครับ